ชาร์จโซล่าเซลล์ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ต้องใช้แผงโซล่าเซลล์กี่วัตต์มาฟังกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการชาร์จโซล่าเซลล์ในระบบ สี่สิบแปด โวลต์นี่ อันนี้นะครับ แรงดันก็ ห้าสิบสอง โวลต์เกินมาหน่อยๆแล้ว นี่ ระบบโซล่าเซลล์ครับ อันนี้เป็นเครื่องชาร์จ ผมชาร์จกับรถจักรยานไฟฟ้า ซึ่งอันนี้เป็น สี่สิบแปด โวลต์เป็นแบต สิบสอง โวลต์ต่อกัน สี่ ก้อน เราจะต้องใช้แผงโซล่าเซลล์กี่วัตต์ อ่ะ เรามาดูกัน เอาจริงๆครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดจะชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์น่ะ วัตต์ก็ไม่ต้องดู จริงๆอ่ะเขาดูที่โวลต์ อ่ะ อย่าง สี่สิบแปด โวลต์นะครับ โดยปกติเราต้องใช้โซล่าเซลล์ ขนาด แรงดัน หกสิบ โวลต์ถึง เก้าสิบ โวลต์โดยประมาณ อ่ะ อ้างอิงจากเครื่องชาร์จ หน้าตาประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องชาร์จกัน เนี่ยครับ ตามสเปคนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ system จะต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่มีแรงดัน หกสิบถึงเก้าสิบ โวลต์กันเลยทีเดียว อ่า อันนี้ปกตินะ แต่ผมแบบชาร์จแบบไม่ปกติครับ เห็นไหมนะครับว่าชาร์จแผงโซลาร์เซลล์ สี่สิบแปด โวลต์ มันไม่ได้ดูวัตต์ มันดูโวลต์ของระบบ โวลต์ของระบบที่ใช้คือ หกสิบ โวลต์ถึง เก้าสิบ อ่า แล้ว หกสิบ โวลต์ต้องใช้แผงกี่วัตต์ล่ะ อันนี้เป็นแผง แปดสิบ วัตต์นะครับ อ่า แปดสิบ วัตต์ อย่าสับสนนะครับ วัตต์กับโวลต์ โวลต์คือแรงดัน วัตต์คือกำลัง อ่ะ อันนี้ กำลัง กำลังไฟฟ้า แปดสิบ วัตต์ แรงดัน สิบแปด โวลต์ ถ้าจะชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์นะนะ ท่านต้องเอาไอ้เนี่ยมาสี่แผง สี่แผง แผงละ สิบแปด โวลต์ ก็เป็น สี่คูณสิบแปด เป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ เนี่ย ท่านต้องใช้แผงไอ้เนี่ย สี่แผงต่อกัน แล้วก็มีเครื่องชาร์จ อืม แล้วกำลังที่ได้ก็คือ แปดสิบคูณสี่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ เออ ก็จะได้เป็น สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ เอามาชาร์จเครื่องใช้ไฟฟ้า เออ มาชาร์จไอ้รถอันนี้ แต่วันนี้ครับ ผมงบน้อย อ่ะ ผมงบน้อย สังเกตดิ นี่ดู แรงดันแผงผมแค่ประมาณ สามสิบเก้า เราไม่ต้องต่อแผงให้ถึง เจ็ดสิบ โวลต์เลย เพราะว่าเรามีตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เป็นชื่อว่าตัว Solar Charger Booster เออ ก็คือเป็นการ boost แรงดันต่ำกว่าแบต เออ ปกติอย่างที่บอกครับ สี่สิบแปด โวลต์ ท่านต้องใช้ หกสิบ โวลต์ขึ้นไป แต่เนี่ย แรงดันแบต เอ้ย แรงดันแผงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง โวลต์ โดยประมาณนะ ของไอ้ตัวนี้นะ สี่สิบสอง โวลต์ เอามาชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์ จริงๆนะครับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ ก็เริ่มระบบได้แล้ว เนี่ย ผมลองนะครับ ไอ้เครื่องชาร์จตัวนี้นะ สิบสอง โวลต์ แผง สิบสอง โวลต์ คือแผง อันนี้ อ่ะ สิบสอง โวลต์ ก็เริ่มเริ่มระบบได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราใช้ สิบสอง โวลต์ อย่างเดียวอ่ะ มันจะแบบเริ่มไปสักพักแล้วมันก็จะ restart ตัวเองอยู่เรื่อยๆ มันไม่ค่อยจะจะเสถียรมาก อืม ผมก็เลยใส่เนี่ย ไอ้ตัวนี้ สิบแปด โวลต์ แปดสิบ วัตต์ อืม สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ วัตต์ แล้วอันนี้ก็เป็น หก โวลต์ สี่สิบ วัตต์ ก็เอามาต่อกัน มันก็รวมกันได้ประมาณ สี่สิบสอง โวลต์ เออ เอา สี่สิบสอง โวลต์ แล้วก็มีตัว booster เอามา boost ให้มันชาร์จกับไอตัว สี่สิบแปด โวลต์ อืม ตัวนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ข้อเสียของตัวนี้คือมันจะรองรับกระแสได้แค่ สิบ แอมป์ เออ เรื่องกระแสนี้สำคัญนะครับ สิบ แอมป์ สิบ แอมป์ที่ สี่สิบแปด โวลต์ ก็จะรองรับแผงได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ เออ นี่ครับ คือถ้าเกิดถามว่ารองรับแผงได้กี่วัตต์ ก็ต้องเอาแอมป์ เอาแอมป์คูณกับ ระบบของเรา เออ อย่างไอ้ตัวเนี้ยมันรับได้แค่ สิบ แอมป์ ก็ สิบ แอมป์ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ก็รับได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ เออ ฉะนั้นอ่ะ ท่านเอาแผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์มา เอาแผงอันเนี้ย สี่แปด สามสิบสอง ก็ยังยังได้อยู่ เออ แต่ถ้าเกิดเอานี้มา สิบ แผ่นอย่างเงี้ย เป็น แปดร้อย วัตต์อย่างเงี้ย ระบบมันเกิน เออ ระบบมันเกินครับ อืม นี่ก็เป็นประมาณนี้ครับ ชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์ อ่า ก็ต้องอยู่ที่ charger อันนี้เป็นตัว boost ทำให้มันชาร์จได้เร็วครับ อืม
อ่า อันนี้เป็นที่ชาร์จทั่วไปนะครับ สเปคของมันคือ หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ย หนึ่งร้อย เอ ถ้าสมมุติเราชาร์จ หนึ่งร้อย แอมป์ ถ้าชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์ อ่า เราจะรองรับแผงสูงสุดได้คือ หนึ่งร้อย คูณ สี่สิบแปด ก็คือ สี่พันแปดร้อย วัตต์ เออ ก็เป็นที่มาครับ ก็คืออยากรู้ว่า charger มันชาร์จได้เท่าไหร่ก็เอา A แอมป์ คูณด้วยโวลต์ของเรา เออ ที่อันนี้คือ สี่สิบแปด โวลต์ คูณ หนึ่งร้อย ก็ได้ สี่ร้อย เอ้ย สี่พันแปดร้อย แบบที่ในสเปคมันบอก ถ้าเกิดเราใส่ไม่ถึง สี่พันแปดร้อย ก็ไม่เป็นไร แต่มันจะใช้เครื่องได้ไม่เต็มที่ แต่อย่าไปใส่เกิน สี่พันแปดร้อย เพราะเดี๋ยวมันจะพัง เออ อันนี้กรณีเครื่องชาร์จรุ่นอื่นๆนะ ที่ว่า เครื่องชาร์จ สี่สิบแปด โวลต์ ใช้แผงกี่วัตต์ก็แล้วแต่รุ่นเครื่องชาร์จนะเนาะ เออ